นายกยังบอกว่าเราต้องแก้ปัญหายาเสพติดเพราะถือเป็นวาระแห่งชาติ สั่งให้ตั้งเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่ขึ้นมา แล้วตรวจสอบบูรณาการการทำงานทุกคณะครับ คุณทักษิณชินวัตรบอกว่าเหตุใดทำไมเยียวยาผู้สูญเสียกันน้อยเหลือเกิน สองแสน บาท เหตุการณ์นักท่องเที่ยวเรือล่มเนี่ยคนจีนนะครับที่ภูเก็ตให้คนละล้านในเวลานั้น วันนี้นายกยังบอกว่าเราต้องแก้ปัญหายาเสพติดเพราะถือเป็นวาระแห่งชาตินะครับ ไม่ชาติได้ยังไงวันนี้มันเหลือเม็ดละเจ็ดบาทนะครับ ก็เลยสั่งให้ตั้งเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่ขึ้นมา แล้วตรวจสอบบูรณาการการทำงานทุกคณะครับ ติดตามภารกิจนายกปราบยาบ้ามีมาตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งคิดออกหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ วันนี้ที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ สิบสอง ตุลาคม นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมเพื่อกำหนดมาตรการเร่งด่วนในการแก้ปัญหายาเสพติดและอาวุธปืน กล่าวระหว่างการเป็นประธานการประชุมเพื่อกำหนดมาตรการเร่งด่วนในการแก้ปัญหายาเสพติดและอาวุธนะครับ โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกและนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา รวมทั้งรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ในวันนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวก่อนการประชุมว่าทุกคนทราบดีแล้วว่าการเกิดสถานการณ์ที่มีความรุนแรงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.ที่จังหวัดหนองบัวลำพู จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นรัฐบาลรวมทั้งคนไทยทั้งประเทศมีความเป็นห่วงกังวล ในเรื่องการป้องกันและแก้ปัญหาเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืนและยาเสพติด ตลอดจนการเยียวยาผู้เสียหายทั้งระบบครับ ดังนั้นเป้าหมายในวันนี้ คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องกำหนดมาตรการเร่งด่วน ได้อย่างเป็นระบบรวดเร็ว และมีผลเป็นรูปธรรม เพื่อรักษาความปลอดภัยให้ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน พลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องบูรณาการเนี่ยคำนี้ได้ยินกันมาตลอดนะครับ แต่ไม่รู้บูรณาการรูปแบบไหน ยาบ้าจริงๆเม็ดละสิบบาทเจ็ดบาทมาตั้งนานแล้ว แต่วัวหายเพิ่งมาล้อมคอก บูรณาการ ทั้งจากกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงสาธารณสุขให้เข้ามาดูแลสภาพสุขภาพจิตนะครับ ซึ่งต้องทำงาน อย่างรัดกุม แล้วก็ได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ จึงเห็นว่าต้องมีมาตรการเพิ่มเติมมากขึ้นจากโครงสร้างกลไกในการป้องกันเดิมของประเทศที่มีอยู่แล้ว วันนี้ได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งชุด นะครับ เพื่อจะติดตามการตรวจสอบทำงานของทุกคณะ ที่มีอยู่ในปัจจุบันเพื่อมากำกับดูแลหน่วยงานต่างๆ อย่างเช่น ศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติ ซึ่งเป็นระดับนโยบายและจังหวัดต่างๆ รวมถึงศูนย์ระดับกระทรวงกรมและพื้นที่บริการพิเศษเขตอำเภอหมู่บ้านและชุมชน นะครับ ถ้าดูในเนื้อหาสาระข่าวก็เป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาใหม่หนึ่งชุดแล้วครับ เพื่อรับข้อมูลจากทุกหน่วย จากทุกกระทรวงที่มีสภาพเกาะเกี่ยวเกี่ยวข้องในการปราบปรามยาเสพติด แล้วก็นำมาทำเป็นแผนนำมาสรุปผลให้นายกรัฐมนตรีได้ทราบแล้วไปแก้ไขปัญหาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือภารกิจวัวหายล้อมคอกนะครับ นอกจากนั้นเรื่องการเยียวยา คุณทักษิณชินวัตรนะครับพูดเอาไว้ บอกว่าเหตุใดทำไมเยียวยาผู้สูญเสียกันน้อยเหลือเกิน สองแสน บาทนะครับ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยก็ใช้เงินเก่งรู้อยู่แล้วว่าเงินแค่ไหนมากเงินแค่ไหนน้อย ตอนเรือล่มเหตุการณ์นักท่องเที่ยวเรือล่มเนี่ยคนจีนนะครับที่ภูเก็ตให้คนละล้านในเวลานั้น คุณทักษิณก็เลยอยากจะให้มีความกระตือรือร้นในการช่วยเหลือมากกว่านี้ ที่แคร์คิดเคลื่อนไทยนะครับ ได้ไลฟ์สดเพจ เฟซบุ๊ก พูดคุยกับคุณทักษิณชินวัตรหรือคุณโทนี่เนี่ยเป็นประจำทุกสัปดาห์ รอบนี้มาในหัวข้อปราบยาบ้าคุมอาวุธปืนคืนความสุขที่แท้จริงให้คนไทย โดยคุณทักษิณได้เปิดเผยถึงกรณีรัฐบาลเปิดรับบริจาคช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ และผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำพูว่า มีการเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือเยียวยาดังกล่าวเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างมาก ขณะเดียวกันกรณีที่หน่วยงานภาครัฐมีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาโดยมีการขึ้นป้ายให้เห็นชัดเจนว่าแต่ละหน่วยงานได้บริจาคกันช่วยเหลือคนละเท่าไหร่ เหมือนเป็นการโฆษณาห้างร้านมากกว่านะครับ เงินที่รัฐบาลกู้มาแต่ละครั้งเอาไปทำอะไร ถ้าไม่มีเงินช่วยเหลือเยียวยาส่วนนี้ ตอนเรือนักท่องเที่ยวจีนล่มที่จังหวัดภูเก็ต ชดเชยให้ผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งล้านบาท แต่ว่ากรณีนี้กลับให้ญาติเหยื่อได้รับเพียงรายละ สองแสน บาท มันน่าเกลียด คิดว่าควรจะให้ครอบครัวเหยื่อรายละล้านนะครับ รัฐบาลนี้ความไม่มีประสิทธิภาพมากเกินไป เละเทะมาก รู้สึกสงสารอย่างมาก เรื่องขอรับบริจาคอย่าทำเลยดีกว่านะครับ ซึ่งก็วิเคราะห์สั้นๆ แต่มันเจ็บปวดจริงๆ เมื่อเห็นการเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วนะครับ เหตุการณ์ความสูญเสียเดียวกัน ครั้งนั้นเป็นเรื่องการท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาในไทย คนละล้าน รอบนี้ครอบครัวละ สองแสน นะครับ ถ้าพูดแล้วมันก็น้อยไปจริงๆนะครับ เพราะว่ากรณีอื่นเราก็ชดเชยได้มากกว่านี้ แต่ทำไมกรณีนี้ดูเหมือนกับไม่มีวิธีการไม่มีมาตรการระยะสั้นอะไรเลย แล้วคุณทักษิณเขาก็เหน็บเรื่องกู้เก่งใช้เงินเก่งน่าจะรู้ว่าเงินแค่ไหนพอไม่พอนะการใช้เงินมันยุ่งยากมันลำบากแม้วันนี้เอาชีวิตลูกเขาคืนมาไม่ได้ แต่สิ่งอะไรที่เยียวยาเขาได้หาตรงไหนที่มา ชดเชยความรู้สึกสักเล็กน้อยกันได้บ้างก็ควรจะทำเป็นพื้นฐานนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์